และนั่นก็คือคลิปวิดีโอที่เราจะตัดต่อกันในวันนี้ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ และวันนี้ผมก็มีเทคนิคการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆมาฝากเพื่อนๆครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับขอบคุณมากครับ
สำหรับการถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ เราก็ตั้งกล้องไว้เหมือนเดิม แล้วก็ไปนั่งเก้าอี้อยู่นะครับ เอาแขนขึ้นข้างบนนะครับทำเป็นโยกแขนโยกขาอะไรให้เรียบร้อยนะครับ สักประมาณหนึ่งหน้าไม่ต้องยิ้มก็ได้ไม่เป็นไร เพราะเราไม่ได้ใช้หน้าส่วนนี้นะครับ โอเค สักแป๊บหนึ่งนะครับ เรียบร้อยเราก็ทำการลุกขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเข้ามาอีกระดับหนึ่ง แต่ว่าคราวนี้เวลาเข้ามาให้ไปอยู่ข้างหลังเก้าอี้นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสามารถถ่ายให้เห็นหัวได้ก็จะดีนะครับ แต่นี่เป็นเพียงคอนเซปต์ให้เพื่อนๆดูนะครับ พอได้ที่นะครับ เอาเสื้อลงไปใส่ในพนักพิงนิดนึงนะครับ เราก็พยกหัวนิดนึง ทำหน้าทำตาทำมือทำอะไรก็ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาคลิปวิดีโอนี้ไปตัดต่อกันครับผม ให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปแอป kinemaster นะครับเพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ขนาด 16:9 แล้วก็ไปเพิ่มมีเดียที่เป็นคลิปวิดีโอของเพื่อนๆเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นอันนี้เลย เสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องเลยนะครับเพื่อนๆ จุ๊บ เมื่อเพื่อนๆเอาคลิปวิดีโอมาใส่ในแอป kinemaster เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะต้องแบ่งออกเป็น 2 จุดด้วยกันนะครับ หรือว่า 2 ตอนด้วยกัน ตอนที่ 1 คือตอนที่เรานั่งอยู่ กับตอนที่ 2 คือเราไปยืนอยู่ข้างหลังนั่นเองนะครับวิธีการก็แบบนี้นะครับ เลื่อนไปหา จุดที่เรา ตรงนี้ก็ได้ครับ จุดที่เราคิดว่าเราพร้อมข้างหลัง ประมาณนี้นะครับ คลิกที่คลิปวิดีโอนะครับ ใช้กรรไกรนะครับ แล้วก็แยกที่หัวอ่านไปก่อนนะครับ และอีกจุดหนึ่ง อย่าลืมกดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับ มาอีกตอนหนึ่ง ตอนที่เรา นั่งแล้วก็ยกแขนเรียบร้อยแล้ว เอาประมาณนี้นะครับ คลิกที่คลิปวิดีโอ เราจะตัดฝั่งนี้ออกก็คือกรรไกรแล้วก็ตัดไปทางซ้ายของหัวอ่านนะครับ ประมาณนี้เนาะ ถึงนี่นะครับ แล้วก็กดที่ ลบไปทางขวาคือฝั่งนี้เราไม่เอานะครับ ลบปึ้งเรียบร้อยนะครับ กดที่เครื่องหมายถูกต้อง แล้วเดี๋ยวเราจะเอาคลิปวิดีโออันนี้นะครับ มาไว้ด้านล่าง วิธีการคลิกที่คลิปวิดีโอครับ ขีด3ขีดหรือว่าจุด3จุดคัดลอกเป็น layer นะครับ แล้วกดค้างครับ ดึงมาครับ ดึงมา ดึงมา ประมาณนี้ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็คลิกที่คลิปวิดีโอที่ดึงมาใหม่นะครับ ไปที่สี่เหลี่ยมตรงนี้ครับ ให้แสดงเฉพาะด้านล่างคืออันนี้นะครับ กดเข้าไป แล้วก็เลื่อนมาให้สักจุดประมาณนี้แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องครับ คลิปวิดีโอด้านหน้าเราไม่เอาเราก็แค่คลิก แล้วก็เลือกถังขยะได้เลยครับปึ้งหายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นดูครับ กดเล่นเลยครับ ตึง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 เอ้าอุ้ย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 ยกขายกขาเฮ้ยอะไรยังไง ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองกะดูนะครับ ช่วงนี้เราจะเอาให้ถึงประมาณนี้นะครับ เราก็ไปคลิกลบข้างบนนะครับ คลิกที่คลิปวิดีโอข้างบน แล้วก็กรรไกรลบไปทางขวาปึ้งแบบนี้นะครับ กดที่เครื่องหมายถูกต้อง นะครับ มันก็จะเล่นถึงประมาณนี้นั่นเองนะครับ ลองเล่นอีกครั้งหนึ่งดูนะครับ ตึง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 อ่ะถ้าสมมุติว่ามันมีสีเขียวโผล่มาอย่างนี้ เราก็ทำการกดที่คลิปวิดีโอนะครับ ไปที่ตรงนี้เหมือนเดิมครับ อันนี้นะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมานิดหน่อยให้เห็นสีเขียวหายไป นะครับ เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ลองเอาไปใส่เสียงเอฟเฟกต์นะครับ รวมถึงเสียงในคลิปวิดีโอให้มันเท่ๆสนุกๆนะครับ แล้วก็มา Export กันโดยวิธีการคลิกที่ตรงนี้ครับ แล้วก็ Export ไปเลยครับ เพื่อนๆสามารถ Export ได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ ความสามารถของมือถือเพื่อนๆนะครับ กด Export ไปเลยครับ โอเคเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็ออกจากแอป kinemaster ไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างตอนท้ายอีกทีหนึ่งครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆในวันนี้ ผมคิดว่าเพื่อนๆหลายคนต้องทำได้แน่ๆเลยนะครับ ลองเอาไปประยุกต์ดูนะครับทำให้เท่กว่าผมนะ แล้วยังไงก็อย่าลืมมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดกับการตัดคลิปดีๆ และก็ง่ายๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของช่อง ABOUTBOY นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ